วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานน้ำหลวงสรงศพ สมเด็จพระวันรัต ในวงเล็บจุล พรหมคุตโต กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ คณะธรรมยุต ประธานคณะผู้ช่วยสนองงาน ในสมเด็จพระสังฆราช เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ณ ห้องบำเพ็ญกุศลอาคารฉลองพระชันษา หนึ่งร้อย ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาปรินายก ในวงเล็บเจริญสุวัฒโน วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์ วางที่หน้าโกศศพ กับทั้งเชิญพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี วางที่หน้าโกศศพด้วย ค่ะที่เห็นสีฟ้านี้ก็คือ พวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ